สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณีตอนที่ 17 ตอนศรีสุวรรณกับสินสมุทร ตามพระอภัยมณีคลิปที่ 1 ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ เจ้าเก่าลำกำปั่นสองกษัตริย์ สรุปสลัดเล่นลายทั้งซ้ายขวา พอพบค่ำคล่ำมืดในเมฆา พระพายพาพัดส่ง ตรงออกไป ถึงลำใหญ่ใกล้จอดทอดประทับ จุดครบลับ ลายทางสว่างไสว จึงเชิญองค์พระเจ้าอาให้คลาไคล ไปเกียงใหญ่ห้าห้องเป็นช่องชั้น เชิญให้นั่ง ยังที่เก้าอี้เอี่ยม มีพรมเกียมปูปัด ล้วนจัดสรร แขกฝรั่งนั่งล้อมอยู่พร้อมกัน เหมือนกลางวันแจ่มแจ้งด้วยแสงไฟ มีโคมลายซ้ายขวา และย่ายย่อย ทั้งโคมน้อยสายและยางสว่างไสว หน่อกษัตริย์นัดดาลงคลาไคล เสด็จไปสู่สถานพระมารดา ส่วนสุวรรณมาลีศรีสวัสดิ์ คอยกษัตริย์ทรงยศโอรสา กำสวดเศร้า เช้าเย็นเขมียนตา โอ้ลูกยาขัดขวางเป็นอย่างไร หรือเสียทัพอัปลาแก่ข้าศึก อนาถนึกนั่งคอยละห้อยให้ พอพบค่ำซ้ำโศกสลดใจ อยู่แต่ในแท่นสถิตปิดทวาร ได้ยินเสียง พอได้ยินเสียงเคาะ เกาะกักกัก พระลูกรักเรียกหา นางขาขาน ดีพระไทยไขสลักซักลูกตาล อุ้มกุมารขึ้นบนเตียงเคียงประคอง นางกอดจูบรูปลักษณ์แล้วซักขวัญ ดูผิวพรรณผมเผ้าพ่อเศร้าหมอง แม่คอยเจ้าเช้าเย็นเขม่นมอง พอ พ่อเลิกกลองทับมาแล้วหรือแก้วตา สินสมุทรพูดเพราะ ชลแม่ ลูกนึกแน่ ว่าพระองค์คงคอยท่า ฉันออกไป ได้ขึ้นรบ กับพระอา เกียนจะฆ่ากันม่วยลงด้วยกัน และบอกแม่แต่ต้นจนได้กลับ เดี๋ยวนี้อา มากลับกระหม่อมฉัน ถ้าเธอถาม ความคำที่สำคัญ ช่วยผ่อนผันพูดให้ถูกกับลูกยา เดิมได้บอก ออกว่าพระแม่เจ้า บังเกิดเกล้ากอมเกี้ยงเลี้ยงรักษา พระปิตุลงค์พงกษัตริย์ เป็นพัสดา พระแม่ว่าให้เหมือนคำลูกลำพัน อย่าบอกว่าข้าน้อยนี่ลูกยักษ์ คนรู้จักจากหัวเราะคอยเยาะฉัน ไหนๆ ก็ คงจะเป็นเผ่าพันธุ์ บอกเช่นนั้น เสียรู้แล้วก็แล้วไป ยุพยงทรงฟังพระนอนาถ แสนฉลาดพูดจาอัจฉาใส นางนึกยิ้มพลิ้มพลายละอายใจ จะพูดไม่เต็มปากวิบากกรรม แต่เกิดมาอายุถึงเพียงนี้ ยังไม่มีผู้ชายมากลายกล้ำ กลับเป็นไม้ลูกติดเพราะผิดงำ ถ้าสมคำว่าไว้ก็ไม่อาย แม่นมิได้ กันกับพ่อพระนวนาถ เห็นสิ้นวาสนาน้อง เป็นสองไม้ ในชาตินี้มิอยาก อยู่จะสู้ตาย นึก แต่นึกอายลูกยาและพาที ซึ่งแก้วตาว่าเกิดในอกแม่ เหมือนช่วยแก้กู้หน้าเป็นราศี จะได้รับ ว่าบิดาเป็นสามี ที่ข้อนี้กลัวจะอายเมื่อปลายมือ ถ้าพบปะพระบิดา พระปิตุเลศเจ้า เธอว่าเปล่าแม่ไม่ได้ความอายหรือ ประชาชนพลเมืองจะเลื่องลือ เหมือนหญิงดื้อด้านหน้า เป็นราคี กุมมารนอบตอบความตามกระแส รูปเหมือนแม่นี่หรือชายจะนายนี้ แม่นพบปะ พระไม่ว่าเป็นสามี พระแม่ตีฉันให้ตายได้ไม่เหลียว พระเจ้าอามาคอยอยู่ข้างนอก เสด็จออก ให้ประสบพบประเดี๋ยว โปรดประทานว่ากล่าวเสียคราวเดียว จะได้เที่ยวตามติดพระบิดา สงสารนุชบุตรีศรีสวัสดิ์ อายอุทัศที่จะออกไปนอกฝา ไม่แต่งองค์ทรงเครื่องประดับประดา ทรงแต่ผ้านุ่งห่มพอสมควร ขั้นเสร็จสับ รับล่อ ให้ท้อถอย พระหน่อน้อยเคียงองค์ ทรงพระสวน เห็นแม่เลี่ยง หลบ ไม่รบกวน นางจึงจวนเดึกเกิน ดำเนินมา ศรีสุวรรณขั้นแลเห็นหลานรัก พานงรัก เลี่ยงทางมาข้างฝา สำอางเอี่ยมเทียมเทพพระธิดา สำคัญว่าเทวีเป็นพี่สะใภ้ ลดพระองค์ ลงเชิญ ให้มานั่ง บนบัลลังก์ลายทองอันผ่องใส คำนับนาง ต่างพี่ด้วยดีใจ นางรับไหว้ อนุชาและพาที กุมาลา มาบอกดอกจึงรู้ ว่าโจมจู่ลบพุ่งถึงกรุงศรี พระทรงยศ งดโทษโปรดปราณี อย่าราคีเคืองขัดในนัดดา นางพลางพินิจพิจดูพระรูปร่าง ทั้งแก้มคางขนงเนตรเหมือนเชษฐา เห็นมั่นคง องค์พระอนุชา ทำพูดจาไต่ถาม ความนคร พระยิ้มพลางทางเพลินเห็นเหมือนพัก ชำเลียงลัก เลียชะไม้ดูสายสมร ทั้งโคมขำสำอางอย่างกินนอน เสงี่ยมงอนงามพร้อมไม่ผอมพี ดูเหมือนสาวราวสัก20ถ้วน ทั้งน้ำนวลผิวผ่อง เป็นสองสี แต่ลูกยาอายุได้8 ปี นางจะมีลูกเต้าแต่เท่าไหร่ จำจวนจิตพิษดูเป็นคู่พัก แล้ว กลับหักหวนห้ามความสงสัย ถึงอ่อนแก่แต่เป็นที่พี่สะใภ้ เราเป็นน้องต้องไหวเป็นไรมี ดำริพลางทางว่า ข้ามาเฝ้า จะเชิญเข้ารมจักเป็นศักดิ์ศรี ให้อุ่นใจไพร่ฟ้าทั้งธานี ว่าพระพี่พาหลานมาพานพบ พอพระหนพลนิกร ได้ผ่อนพัก แล้วจึงจักเกียนกำปั่นเข้าบรรจบ เลี่ยงให้รอบขอบฟาก มหรภพ ไม่พานพบพี่ยา ไม่มาวัง นางฟังคำ อ้ำอึ้ง ตะลึงคิด กระเบียนบิดก็ไม่ได้ดังใจหวัง มิไปกับอนุชาก็น่าชัง ดูเหมือนดัง เด็ดขาดญาติกา จึงตัดตอบขอบคุณกรุณรัก พระนับศักดิ์สุริวงศ์ ลงมาหา จะตามไปไม่ขัดพระชยา ตามภาษาซื่อตรงเหมือนวงวาน สองกษัตริย์ตัดสนทนาสนอง จนยามสองเสียงดังละคังขาน จึงตัดสั่งอังกุลาปิชาชาญ จงแก้งการกันให้ทั่วทุกตัวนาย แต่เช่าตรู่กูเกณฑ์ เรือที่นั่ง ให้พร้อมพัง ดั้งกันจะผันผาย แล้วลาพระอนุชาพาลูกชาย เข้าห้องท้ายไสยาสน์อาจสุวรรณ พอแสงทองส่องสว่างกระจ่างฟ้า อังสุลาเรียกพระหน พลขัน ลงประจำ ลำที่นั่ง ทั้งดั้งกัน เป็นคู่ครั่นเคียงเคียง เรียงเรียงลาย ส่วนสุวรรณมาลีศรีสมร พิธากร ไตตัดจำดัดฉาย บรรทมตื่นฟื้นองค์ดำรงไกล ชวนลูกชาย สวงชนสุคนธา แล้วแต่งองค์ทรงเครื่องให้ลูกรัก ผัดพระพักตร์ผิวพรรณกันเกศา สร้อยสังวาลบานพลับประดับประดา ปักจุฑามณีแก้วอันแพรวพราย ส่วนโฉมยงทรงเครื่องแต่เก่าๆ จะให้เขาเห็นแท้ว่าแม่ม่าย ยังไม่เคยเลยหน้าละอาอาย พระลูกชายชวนเดินดำเดินมา ศรีสุวรรณอัญชลีพี่สะใภ้ กุมารไหว้จอมกษัตริย์รับหัตถา แล้วถามนางย่างเยื่องชำเลืองมา พวกโยธาแวดล้อมอยู่พร้อมเพรียง สามพระองค์ลงร่วมเรือที่นั่ง ทหารตั้งโห่ลั่นสนั่นเสียง ประโคมฆ้องกลองแตรแซ่สำเนียง ออกกลายเลียงซ้ายขวาเป็นตาเลี้ยว ถึงล่องทางกลางใบขึ้นใส่เสา เวลาเช้าลมเลื่อยเฉื่อยฉิวฉิว ทั้งกองนำลำทรงใส่ทรงปิว เป็นแถวแถวถิวเทือกมาในสาคร ตะวันคล้อยหน่อยหนึ่งถึงปากน้ำ ต้องเลียงลำเรือแห่แซ่สลอน สำเนียงโห่โยธาพระลากร ใกล้นครตื่นเสียง คนตื่นเสียงคลื่นคลึก เห็นกำปั่นบรรดาแขกฝรั่ง มาคลับคลั่งคิดว่าเป็นข้าศึก ทั้งหญิงชายวิ่งอึงอึกกระทึก วิ่งคึกคักคับคั่งกำลังกลัว ที่ง่อยเปลี้ยเสียขาในตาบอด อุตส่าห์ลอดลงในตุ่ม นั่งคุมหัว บ้างช่วยผ้าขั้วมุ่งพันพุงพัว เห็นจวนตัวตกใจเข้าใต้เตียง ประชาชนอลหม่านทุกบ้านช่อง บ้างวิ่งล่องเรียกกันสนั่นเสียง พวกหอคอยพลอยตีกองก้องสำเนียง ทั้งวังเวียงขั้นขึ้นตื่นตกใจ บัดนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ